เออทุกคน วันศุกร์นี้เอาไงดี วันศุกร์เนี้ยที่เราจะไปกันอะเออ
อืม
ไปร้านอะไร
เอาแถวบ้านพี่หรือแถวบ้านหนูอะ
เฮ้ยแถวบ้านเอก็ได้ร้านอะไรนะเออ
แถวบ้านเหรอ ร้าน5 คืน 4 วันนะพี่
ห้าคืนสี่วันใช่ไหม
เออพระรามห้า
เออพี่ก็ว่าดีนะห้าคืนสี่วันก็ใกล้ๆบ้านดีเออแล้วเราจะสั่งอะไรกันบ้างอะสั่งอะไรกันบ้าง
เออ นนท์มึงเอาอะไรมึงกินอะไรมึง
กินเบียร์หรือว่ากินเหล้า
เหล้าหรือเบียร์
เอาเหล้าหรือเบียร์
เบียร์
เอาเบียร์เอาเท่าไหร่
ลัง
เอาลังหนึ่ง
ลังหนึ่งคนเดียวเลยป่ะ
เออคนเดียวเลยลังหนึ่ง
คนเดียวเลยเหรอเออเอาเบียร์แล้วเอเท่าไหร่เอเอาอะไร
อ่า อืม จริงๆปกติกินเหล้านะเออแต่เบียร์ก็เบียร์วะ
เออเอามาสักเบียร์สักหนึ่งลังเนาะ
โหยีนนท์
สองลัง
สองแล้วกัน
เออสองลังเอากับแก้มดีไหม
กับแก้มเมาเป็นกี่อย่างดีพี่
เออกี่อย่าง
แล้วสองสามอย่าง
เอาสองสามอย่าง
เดี๋ยวมี พี่หลังไปด้วยใช่ป่ะตามโอ้โหพี่หลังคนเดียวก็หลายหลายอย่างนะ
เออพี่หลังไปด้วย เออเออเออเอ